ครับตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งยี่ห้อ Takamine ครับ รุ่น T ขีด P สอง T B S T B S ก็เป็นสี Tobacco Sunburst ครับ ตัว P ก็น่าจะเป็นย่อมาจาก Parlor ตัวนี้เป็นทรง OO Parlor ครับ ประมาณนี้นะครับที่ ไม้หน้าเป็น spruce ครับ back side เป็นมะฮอกกานีครับ คอมะฮอกกานีเคลือบแบบซาตินลูกบิดแบบนี้นะครับ นี่โลโก้ fingerboard rosewood bridge rosewood ครับ โดยรวมสภาพสวยนะครับแลกเกอร์เงางาม เงาสวยงามนะ แต่มีมีก็บิดนะครับ มีการติด ติดมาใหม่นะครับ วันนี้ก็ขึ้นสาย หลายวันแล้วนะครับ ก็ไม่ได้อ้าอะไรเพิ่มนะครับ ก็แนบสนิทดีครับ เป็นสายใหม่เบอร์สิบเอ็ดครับ touching อยู่มา สองจุดเจ็ด ได้นะครับ แล้วก็ saddle ยังเหลือปรับแต่งได้อีกนะครับ ลองเล่นมือเปล่าดูครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้ครับ ยามาฮ่าเออโทษ Takamine รุ่น T P สอง นะครับ สี ที บี เอส นะ Tobacco Sunburst เป็นทรง Parlor ครับ หรือ OO นะครับ สภาพสวยครับ แล้วก็ตำหนิติดบิดมาใหม่นะครับ ก็จะเห็นคราบกาวตรงขอบขอบบิดนี่นะครับ ขึ้นสายแล้วก็ใช้งานได้ปกติครับ ขอบคุณครับ